สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 1 เดือนมิถุนายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
18 นาฬิกา การแถลงการของประธานธนาคารกลางสหภาพยุโรป คุณคริสติน ลากาชจะออกมากล่าวมาคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวของเศรษฐกิจรวมไปถึงเงินเฟ้อและก็แนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ย นี่คือตัวเลขที่ตลาดคาดหวังกันเอาไว้ ทีนี้เรามาดูครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศออกมาเป็นอย่างไร รายงานโดยสำนักข่าว CNBC นะครับ เงินเฟ้อยูโรโซนพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งในเดือนพฤษภาคม ซึ่งส่งผลกระทบต่อมุมมองของธนาคารกลางยุโรป ที่ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนั้นเพียงพอที่จะยับยั้งการขยายตัวของเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง เงินเฟ้อของยูโรโซนซึ่งประกอบไปด้วย 19 ประเทศ เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 8.1% ในเดือนพฤษภาคม จาก 7.4% ในเดือนเมษายน และก็จะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ 7.7% เนื่องจากราคาสินค้ายังคงขยายตัวในวงกว้าง ไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงราคาพลังงานอีกต่อไป ราคาสินค้าที่พุ่งขึ้นอย่างมากทั่วทั้งยุโรปในปีที่ผ่านมานะครับ โดยเป็นผลมาจากปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทาน หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และสงครามรัสเซียยูเครน ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมราคาอาหารแล้วก็พลังงานเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 4.4% เมื่อเทียบแบบรายปีในเดือนพฤษภาคม จากของเดิมเนี่ย 3.9% ในเดือนเมษายน ทางด้านของนางคริสตินลากาสประธาน ECB แล้วก็นายฟิลิปเลน หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ระบุว่า ECB อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นไปประมาณ 0.25% จากระดับเดิมครับติดลบ 0.5% ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็กันยายนปีนี้ อย่างไรก็ตามครับ ผู้กำหนดนโยบายแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์บางรายไม่แน่ใจว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับดังกล่าวจะเพียงพอหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เงินเฟ้อยังไม่แสดงสัญญาณการชะลอตัวลง ทั้งนี้นะครับนักทุนทาง ECB หรือว่าธนาคารกลางสหภาพยุโรปจะมีการประชุมนโยบายการเงินกันอีกครั้งในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ซึ่งจะประกาศยุติโครงการซื้อพันธบัตรอย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน และก็จะส่งสัญญาณถึงการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอีกด้วย สรุปในวันนี้ใครที่เทรดทองคำต้องจับตาดูป้าลากาชดีๆ เพราะถ้าเกิดว่าป้าลากาชส่งสัญญาณกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อมากมาย ตลาดเขาก็อาจจะมีมุมมองที่ว่า เอ๊ะ การขึ้นดอกเบี้ย 0.25% จาก ECB เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ หรือมันอาจจะมากกว่านั้นได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมากกว่านั้นแล้วจริงๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะหนุนให้กับสกุลเงินยูโร ขยับปรับตัวแข็งค่าได้ พอยูโรแข็งแล้วดอลลาร์ก็จะมีการปรับตัวร่วงลงมา พอดอลลาร์มีการปรับตัวย่อลงมา แล้วมันก็จะสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาทองคำอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือความหวังของพี่ๆฝั่งขา buy ทองคำเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ถามว่าราคาทองคำจะฟื้นไหมนะครับ